สวัสดีนักเรียนชั้นม.3 นะคะ ในวันนี้เราจะ เรียนกันไม่นานนะคะ เพราะว่าจะเป็นการ รู้เรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆ ในส่วนของรูปแบบประโยคนะคะ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการอ่านอันนี้นะคะ แล้วศึกษา ข้อมูลตรงนี้ในชั่วโมงต่อไป ดังนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะเรียนกันไม่นานนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจแล้วก็จดบันทึกให้เรียบร้อยนะลูกก่อนอื่นนะคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า 14 นะคะ หนูจะเจอ Unit 1C นะคะ เรื่องของ Modern Living นะคะเรายังคงอยู่เรื่องของความเป็นอยู่ ของคนในพื้นที่ต่างๆ เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งในบทนี้เราจะสังเกตได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นอยู่ชีวิตความเป็นอยู่ในรูปแบบต่างๆ ตลอดเลย ซึ่งในบทนี้จะเป็นเรื่องของ modern living นะคะ ก็คือการอาศัยอยู่แบบชาวแบบ มีความ modern modern อยู่ในเมือง modern modern นะคะ จะเป็นลักษณะอย่างไร โดยเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ชั่วโมงหน้านะคะ เราจะมาเรียนเรื่องของซีกนี้ แล้วก็อาจจะมีการฝึกเขียนเกี่ยวกับ portfolio นะคะ เรื่องของความเป็นอยู่ของตัวเองนะคะ โดยก่อนอื่นในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนรู้เทคนิคในการเขียนประโยค หรือว่าในการแปลในว่าถ้าเกิดสมมติเราเจอรูปแบบนี้เนี่ยมันจะหมายถึงอะไรก่อนนะคะอ่ะทีนี้เรียนดูหมายเลข3นะลูก หมายเลข3นะคะ จะเป็นหัวข้อสักครู่นะลูก จะเป็นหัวข้อเรื่องของ word power นะคะ word power เป็นเรื่องของคำศัพท์นั่นเองว่า เป็นคำศัพท์ที่เหมือนกับให้ความรู้สึกให้พลังว่าถ้าเกิดมันมาในรูปแบบนี้เนี่ย มันจะมีความหมายในลักษณะใด ทั้งๆที่มันเป็นคำเดียวกันหมดเลย ทีนี้หนูมาดูคำนี้ลูก feel feel นะคะ โดยปกติแล้ว feel เราจะแปลว่าความรู้สึกอยู่แล้วใช่ปะฉันรู้สึกนู่น ฉันรู้สึกนี่ ฉันรู้สึกนั่น แต่ในครั้งนี้นะคะคำว่า feel ถ้าเกิดจับคู่ กับคำในรูปแบบต่างๆ ความหมายของมันและลักษณะของมันจะเปลี่ยนไปนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจ โดยในรูปแบบแรกที่เรามักจะเจอบ่อยๆคือรูปแบบของ feel บวกกับคำ adjective นะคะคำ adjective ก็เหมือนกับคำที่เราเรียนไปเมื่อชั่วโมงที่แล้ว ฉันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ รู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ถ้าคำว่า feel บวกกับ adjective จะเท่ากับความรู้สึกค่ะ feeling feeling แปลว่า ความรู้สึกนะลูก feeling แปลว่า ความรู้สึก เช่น he feels sad he feels sad นะคะ ก็คือเป็นการบอกว่าเนี่ยเห็นไหมคำว่า feel บวกกับคำว่า sad ซึ่งเป็น adjective ซึ่งเป็นคำ adjective ดังนั้นมันเป็นการบอกความรู้สึกเขาว่าเขารู้สึกเศร้านะคะ หรือถ้าเกิดคุณครูบอกคุณฟิล์มบอกว่า I feel happy I feel happy feel บวกกับ happy ซึ่งเป็น adjective นะคะ เป็นการบอกว่าเอ้ยฉันรู้สึก happy มีความสุขจังเลยเนาะ ทีนี้มาดูเราได้ในรูปแบบประเภทที่ 1 แล้ว เรามาดูประเภทที่ 2 กันบ้าง ประเภทที่ 2 ถ้า feel ตามด้วยคำว่า like และคำที่เป็น linking form ing มี ing ing form ก็คือคำกริยาที่ตามด้วย ing นะคะ like บวก ing form นะคะ จะแปลความหมายแบบ fancy เป็นแบบรู้สึกเหมือน เหมือนนะเหมือนบางทีเหมือนเราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นโดยตรงอะแต่มันทำให้เราแบบมันเหมือนกับว่าอะไรเงี้ยมันเลยมีความ fancy fancy เช่น Do you feel like going out นะคะ Do you feel like going out นะคะคุณรู้สึกเหมือนกับว่าแบบ จะได้ไปที่นั่นไหมอะไรเงี้ย going out การไปที่นั่นอะไรเงี้ย going out แบบรู้สึกออกไปไหม คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยไหม เห็นปะมันเป็นสิ่งที่มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริง แต่มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเหล่านี้ ดังนั้นถ้าเกิดอันนี้ตรงๆอะเราอาจจะไม่ได้ทำอย่างนี้ตรงๆ แต่มันรู้สึกเหมือนกับว่าได้ออกไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งที่เหมือนเป็นการเปรียบเปรยนะคะ มันเลยมีความเป็นแฟนซีนะลูกนะ ดังนั้นอันเนี้ยจะไม่เกี่ยวกับความรู้สึกที่ได้ touch จริง ๆ อันเนี้ยเป็นการ touch ความรู้สึกจริง ๆ แต่อันเนี้ยไม่ได้ touch ความรู้อันเนี้ยไม่ได้เกิดขึ้นจริง แต่เป็นความรู้สึกที่ touch ว่าเป็นลักษณะเหมือนกับอันนี้อันนั้นอะไรเงี้ยนะคะ ต่อไปมาในรูปแบบอันที่ 3 อันที่ 3 เกี่ยวกับ about นะคะ feel ตามด้วย about จะเท่ากับความคิดเห็น เช่น How do you feel about your new teacher? How do you feel about your new teacher? คุณรู้สึกยังไงเกี่ยวกับ คุณครูคนใหม่ของคุณนะคะ ซึ่งในคำว่ารู้สึกเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่รู้สึกแบบว่า ฉันรู้สึกเศร้า ฉันรู้สึกดีใจ ไม่ใช่ มันเหมือนเป็นความคิดเห็นนะ คุณคิดว่าคุณครูคนใหม่ของคุณเป็นยังไง อะไรเงี้ย มันคือ feel about นะคะ คือการถามเรื่องความคิดเห็นว่าคุณคิดยังไง เนาะ อย่างเช่นแบบ เฮ้ย แก แกรู้สึกยังไงกับคนนั้นวะ มันไม่ได้เหมือนหมายความว่าแบบว่า โอ้โห ฉันรู้สึกเศร้า ฉันรู้สึกดีใจ ฉันรู้สึกแย่ มันไม่ใช่ มันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวฉัน มันเหมือนเป็นความคิดเห็นที่ถามประมาณว่า เฮ้ย แกคิดไงกับมันวะ อะไรเงี้ย เป็นการคิด เป็นการ think นะคะ เป็นการเหมือนแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่เราคิดนะคะ ดังนั้นคำว่า feel บวกกับ 3 อย่างนี้ความหมายเปลี่ยนนะ ความหมายเปลี่ยนนะคะ ทบทวนกันก่อน ถ้า feel ตามด้วย adjective นะคะ จะเป็น feeling คือเป็นการบอกเรื่องความรู้สึกอะคือเรารู้สึกอย่างนั้น เขารู้สึกอย่างนี้นะคะ อย่างที่ 2 คือถ้า feel บวก like แล้วก็ ing form นะคะ จะเป็นคำที่เหมือนกับ fancy เลย ฉันรู้สึกเหมือนอะไรงั้นกับว่านู่นนี่นั่นนะคะ เป็นการเปรียบเปรย ต่อไป feel บวกกับ about นะคะ จะแปลว่า thinking เลย ก็คือเหมือนกับเป็นการคิดว่า เป็นความคิดเห็นว่า คุณคิดเห็นยังไง คุณรู้สึกยังไงกับอันนู้นนี่นั้นนะคะ เป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะสามอย่างนี้นะคะ ใช้คู่กับ feel ความหมายเปลี่ยนเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูอันนี้ลูกอันสุดท้ายเห็นไหมวันนี้เร็วมากไม่ยากเลยนะคะ เป็นการ เสริมความรู้นิดหน่อยเพื่อที่จะได้เตรียมพร้อมนะคะ ลูกเตรียมพร้อมที่จะไปเรียนเนื้อหาต่อไปในครั้งหน้า เพราะว่าครั้งหน้าเนี่ยมันนานแน่นอน ทีนี้มาดูเรื่องนี้ลูกหมายเลข4หมายเลข4เขาบอกว่า learning to learn เรียนรู้เพื่อที่จะเรียนรู้การเรียนรู้สำหรับการเรียนรู้นะคะ using connector นักเรียนคะ connect ก็คือเชื่อมต่อถูกไหมคะ connector หมายถึงคำเชื่อมนั่นเอง ซึ่งคำเชื่อมในภาษาไทยมีคำว่าอะไร และ แต่ หรือใช่ไหมภาษาอังกฤษก็มีเหมือนกันนะคะ เรามาดูทีละอันเลย เขาบอกว่า we use and to join similar ideas นะคะ เขาบอกว่าเราจะใช้คำว่า and ในการเชื่อมประโยคที่มันไปในทิศทางเดียวกัน มันเป็นความคิดที่ join คือมันร่วมกันนะคะ มันเป็นความคิดที่เหมือนกันอะเป็นการ join similar idea คือเป็นการรวมความคิดที่ไปในทิศทางเดียวกัน อย่างเช่น เนี่ยฉันนะ ฉันว่าฉันจะไปกินข้าวแล้วก็ไปดูหนัง อย่างเงี้ย กินข้าวแล้วดูหนัง มีคำว่าและมันเชื่อมกัน มันไปในทิศทางเดียวกัน แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปมาดูอันนี้เขาบอกว่า we use but to join opposing idea นะคะ เขาใช้คำว่า but ในการเชื่อมต่อประโยคที่ไปในทิศทางที่ตรงกันข้าม มันก็คือคำว่าแต่ ถ้าแปลง่ายๆ and ก็คือและ ถูกปะ but ก็แต่ตรงตัวเลยนะคะ เป็นการเชื่อมประโยคสองประโยคที่ไปในทิศทางที่ตรงกันข้าม เช่น อันนี้ก็ดีนะ เฮ้ยกระเป๋าใบเนี้ยก็ดีนะ แต่ว่ามันแพงอะอย่างเงี้ย มันจะเป็นการเชื่อมระหว่างกระเป๋าใบนี้ดี และกระเป๋าใบนี้แพงนะคะ เหมือนกับประมาณว่าเราซื้อไม่ไหว เฮ้ยมันดีแต่ว่ามันแพงเนี่ย มันเป็นการขัดแย้ง เป็นประโยคที่มีความขัดแย้งกัน มันก็คือ join opposing idea นั่นเองนะคะ ต่อไปสุดท้ายคือ or we use or to link two นี่ค่ะ alternative ก็คือทางเลือกสองทางเลือก or นะคะ เช่น คุณจะกินอะไรระหว่าง คุณจะกินก๋วยเตี๋ยวหรือสลัด อย่างเงี้ย เป็นการเลือกสองอย่าง คือมี choice ให้อะคุณต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนั้นมันเอาไว้ลิงก์นะคะ เอาไว้ในการเชื่อมสิ่งที่ต้องเป็นทางเลือกนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ย คุณครูจะให้ดูนี่ค่ะสี่ข้อนี้สี่ข้อนี้ เป็นสิ่งที่คุณครูฟิล์มจะให้หนูทำในคาบนี้ วิดีโอนี้ไม่ได้ยาวเลย เต็มที่ประมาณ 10 นาที ครูคิดว่ามันไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียน เขาบอกว่า find example in the text นะคะ ให้ดูตัวอย่างในเนี่ยในนี้ and then join the sentence นะคะ จากนั้นให้นักเรียนนำคำสามคำนี้เลือกไปเชื่อมประโยคที่กำหนดให้ เดี๋ยวคุณครูฟิล์มจะยกตัวอย่างประโยคที่หนึ่งให้นะคะ ใกล้ตัวเลย เขาบอกว่า It's a nice place. It's a nice place. มันเป็นสถานที่ที่ดีนะ เนี่ย มันเป็นสถานที่ที่ดีนะ nice place nice ขยาย place place แปลว่าสถานที่ nice place ก็คือสถานที่ที่มันดี มันสวยงาม a nice อย่างที่มีคนบอก โอ้ nice good job มันคือชมเราว่ามันดีนะ เออ เราดี ดังนั้น it's a nice place นะคะ ก็คือเป็นการชม เป็นการบอกว่า เฮ้ย มันเป็นที่ที่ดีนะ ทีนี้มันมีประโยคนี้ลูก It's very expensive. It's very expensive. มันแพงมาก เนี่ยเห็นไหม มันคือ มันเป็นเนี่ย it's very expensive มันเป็นอะไรที่แบบแพงมาก ดังนั้นที่ที่ดีกับแพงมาก สมมุติว่าครูฟิล์มรู้สึกว่า เอ้ย มันดูขัดแย้งว่ามันก็ดีนะ แล้วมันก็แพงอ่ะ หนูลองมาดูลองพูดภาษาไทย เอ้ย มันเป็นที่ที่ดีนะ และมันก็เป็นที่ที่แพงมาก มันก็จะดูแบบ ยังไงวะ ตกลงมันยังไงวะ ใช่ไหม หรือเราจะใช้คำว่า มันเป็นที่ที่ดีนะ หรือมันเป็นที่ที่แพงมาก อ่ะ มันก็จะแม่งๆใช่ไหม ทีนี้เรามาเปลี่ยนเป็น มันเป็นที่ที่แพงนะ แต่มันก็เป็นที่ที่แพงมาก เออ ฟังดูขึ้น ถูกปะ ดังนั้นเราก็ใช้คำว่า but ในการเชื่อม ทีนี้เวลาเราเชื่อม เชื่อมยังไงให้ไม่น่าเกลียดนะคะ เชื่อมยังไงให้ไม่น่าเกลียดเดี๋ยวคุณครูจะสอนวิธีเขียน จะเขียนยังไงให้รู้สึกว่า อุ๊ย มันไม่น่าเกลียดอะนะลูกนะ สมมุติว่าเรามีประโยคอยู่ทั้งหมด 2 ประโยค นี่ แล้วอาจจะเขียนในลักษณะแบบนี้ก็ได้ สมมติครูฟิล์มเขียนข้อ1ใช่ไหมคะครูฟิล์มก็อาจจะเขียนว่า It's a nice place แล้วครูก็อาจจะจุด แล้วครูก็อาจจะเขียน but ในการนี้ก็ได้ มันเป็นที่ที่ดีนะ แต่ แล้วก็ it อันนี้ห่างนะลูก โทษทีคุณครูเผลอเขียนติด อ่ะ คุณครูลบให้ เว้นไว้น้อยไปหน่อย เว้นไว้น้อยไปหน่อย but it very expensive อ่ะ มาดู เห็นไหมครูเขียนบอกว่า It's a nice place but it's very expensive นะคะครูอาจจะแยกเป็น2ประโยคก็ได้ว่า เฮ้ย มันเป็นที่ที่ดีนะ แล้วก็จบ1ประโยค แล้วก็ แต่ มันก็เป็นที่ที่แพงมากเช่นกัน ถูกปะเป็นการย้ำ ดังนั้นพออันเนี้ยมันเป็น full stop ในประโยคแรกก็คือว่าเหมือนจบประโยคแรกแล้ว แล้วพอเราขึ้นประโยคที่ 2 เป็น but เราเอา but นำหน้า ดังนั้นพอ but นำหน้าตัว b ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ในขณะที่ตัว i ตอนแรกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่กลายเป็นตัวพิมพ์เล็ก เพราะว่าอะไรคะ มีการนำ but มาแทรกข้างหน้า หรือถ้านักเรียนชอบในเวอร์ชั่นแบบยาวๆ หนูอาจจะจุด full stop รอ full stop ทีเดียวเลยก็ได้ It's a nice place but it's very expensive เอาจุดออกแล้วเปลี่ยนตัว b ตัวนี้เป็นตัวพิมพ์เล็ก แล้วก็ยาวก็ได้ เป็นการประโยคที่มันยาวมาก เช่น มันเป็นที่ที่ดีนะ แต่มันก็เป็นอย่างเงี้ย ซึ่งมันยาวนะคะ คุณครูฟิล์มเลยมักที่จะใช้วิธีแบบนี้มากกว่า คือการหั่นหนึ่งท่อน แล้วเขียนอีเนี่ย ยาวไปเลย ให้มันรู้สึกว่า เออ แต่มันก็มันแยกเป็นสองประโยค แต่มันมีคำว่าแต่เชื่อมได้อย่างเงี้ย เป็นต้น นี่คือตัวอย่างของข้อที่หนึ่ง ทีนี้ในข้อที่สองสามสี่เดี๋ยวครูฟิล์มจะให้นักเรียนลองทำเองนะคะ ลองทำเองสามข้อสามคะแนนนะคะ เดี๋ยวหนูลองทำแล้วส่งคุณครู คุณครูคิดว่าถ้าหนูดูวิดีโอนี้จนจบเนี่ย ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาที หนูจะทำอีสามข้อเนี้ยเสร็จแน่นอน เขียนใส่สมุดมา แล้วก็ถ่ายรูปใส่โน้ตเช่นเคยนะคะ ขออนุญาตชื่นชม ชื่นชมนักเรียนที่เข้ามาเรียนเป็นประจำเลย แล้วก็ทำการบ้านส่งครูทุกครั้งคุณครูขอชื่นชมนะ เพราะว่าการที่คุณครูสอนแบบอัดวิดีโอนั่นแปลว่าหนูจะเลือกดูตอนไหนก็ได้แล้วด้วยซ้ำอะดังนั้นใครที่ตื่นมาแล้วดูวิดีโอย้อนหลังแล้วทำงานส่ง ขอชื่นชมเลยหนูจะได้คะแนนสะสมไปแน่นอน แล้วหนูก็จะได้การเช็คชื่อไปจากคุณครู หนูก็จะไม่ขาดเรียนนะคะ ส่วนใครที่ตื่นสายหรือว่าเรียนไม่ทันอยากให้นักเรียน active กันนี้นิดนึงในการกระตือรือร้นในการทำถ้าหนูตื่นขึ้นมาเรียนไม่ทันหนูก็ทำงานย้อนหลังอะลูก ถูกปะอีกอย่างหนึ่งครูมาในรูปแบบของวิดีโอแล้วครูคิดว่าไม่น่าจะมีข้อไหนที่จะยากสำหรับการดูวิดีโอ สักแป๊บหนึ่งไม่ถึง 20 นาทีในคลิปนี้ แล้วก็ทำงานให้เรียบร้อย ถ้าตั้งใจครึ่งชั่วโมงเสร็จแน่นอน ไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะรอตรวจงานนะคะ แล้วตอนนี้คุณครูก็ตรวจงานครบแล้วขอบในส่วนของคนที่ส่งนะ คุณครูตรวจให้ทุกคนแล้วนะคะ ก็ยินดีด้วยกับคนที่ได้ชั่วโมงเรียนในคาบนี้ไป แล้วก็ยินดีด้วยกับคนที่ได้คะแนนในชั่วโมงนี้นะคะลูก ดังนั้นก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียน แล้วเดี๋ยวไว้คุณครูสอนออนไลน์ได้เมื่อไหร่ คุณครูก็จะรีบสอนออนไลน์ให้เป็นปกตินะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะลูก สวัสดีค่ะ